อันนี้จะเป็น 8 นิ้วเบิ้ลที่แอดมินเอามาโชว์อยู่เป็น 8 นิ้วเบิ้ลจะมีทำไมเขาเรียก 8 นิ้วเบิ้ลอ่ะมันมี 2 ดอกเนาะ8 นิ้วเบิ้ลอ่ะมีก็เป็นเสียงออกเสียงแหลมจะเป็นลักษณะนี้ก็จะเป็นทรงกระบอกอ่ะส่วนฟังก์ชันของเขาเรามาดูฟังก์ชันของเขาจะมี อันนี้ก็จะเป็น volume ปิดเปิด
Bluetooth mode.
อ่ะ volume ปิดเปิดเปิดอย่างนี้ ไฟมันก็จะโชว์ อันนี้ไฟจะโชว์ อันนี้ก็คือไม่สามารถปิดเปิดไฟได้แบบอันนี้นะ ไม่สามารถปิดเปิดไฟได้ ก็คือถ้าเราเปิด volume ไฟก็จะติดตลอดเวลาไม่สามารถปิดได้นะ รูตัวนี้จะเป็นรูเสียบที่ชาร์จ รูเสียบที่ชาร์จก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเราจะมีแถมไม่ให้ในกล่องมันจะเป็นรูแบบนี้นะคะ อันนี้เสียบที่ชาร์จนะ ถัดมาก็จะเป็นรูไมค์เราสามารถเสียบไมค์สายก็ได้ 1 ตัว ส่วนถัดมาก็จะเป็น AUX AUX ก็คือเราสามารถต่อตรงเข้าโทรศัพท์ได้ โดยไม่ผ่านบลูทูธ อย่างเช่นเราใช้สายแบบนี้นะ เราจะแถมไปด้วย ถัดมาก็จะเป็นหน้าจอโชว์ว่าเราอยู่ในโหมดไหน อันนี้อยู่ในโหมดบลูทูธเราสามารถเลือกกดปุ่มโหมดได้
AUX mode.
อันนี้ AUX
FM mode.
อันนี้ FM อันนี้บลูทูธช่องถัดมาก็จะเป็นช่อง
Bluetooth mode.
USB อันนี้ก็จะเป็น SD card ก็คือเราสามารถใส่การ์ดได้ อันนี้ก็จะเป็นเลือกเพลง เลือกเพลงกลับไป เลือกเพลงขึ้นมาแล้วหยุด stop ส่วนตัวนี้ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Echo ของไมค์นะคะอันนี้เป็นปุ่ม Echo ของไมค์อันนี้เป็นปุ่ม Volume ไมค์ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวเสียงแหลม อันนี้ก็จะเป็นตัวเสียงเบสที่เราจะปรับนะ ตัวนี้เป็นรุ่นของนากาชิรุ่น A888 อันนี้ก็คือพูดง่ายๆก็เรียก 8 นิ้วเบิ้ลนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวฟังก์ชันของเขานะ อันนี้จะเป็นตัวฟังก์ชันของตัว 8 นิ้วเบิ้ล ส่วนที่ของแถมในเซตนั้นจะมีอะไรบ้างเรามาดูกัน เราจะมีแถมไมค์ลอย ก็คือไมค์ลอยจะมี 1 อันนะ อันนี้คือไมค์ลอยตัว 1 อัน ส่วนต่อมาก็จะเป็นสายที่เป็น AUX ที่มันเป็นเสียบโดยตรงที่ไม่ผ่านบลูทูธจะมี 1 เส้น ถัดมาก็จะเป็นสายชาร์จ สายชาร์จเราจะให้เป็นแบบนี้ ส่วนตัวนี้เราก็ไปหาไอตัวเบ้าเสียบจากโทรศัพท์ที่เราเสียบที่ชาร์จกันนะเสียบได้นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มรีโมท ก็จะเป็นรีโมทให้แบบนี้ ก็คือส่วนมากลูกค้าจะไม่ใช้กัน ส่วนมากลูกค้าจะใช้เลื่อนผ่านมือถือหรือผ่านตัวเครื่องโดยตรงเลยก็ได้ อันนี้ก็คือมีแถมให้นะคะ แล้วก็มีคู่มือให้ คู่มืออยู่ในเซตก็จะมีให้ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้เฮียต้อยจัดโปรอยู่ 8 นิ้วเบิ้ลเฮียต้อยจัดโปรอยู่จากราคา 1,800 บาท ตอนนี้ลดเหลือ 1,600 บาท อันนี้ส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางได้ ยกเว้นพื้นที่ห่างไกลบวกเพิ่มนะคะ
ขอบคุณค่ะ มันรอบมันตรงมันจดระปมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งใจเมื่อผู้สาวเฮาสิเขาเรียนหอ เครื่องไฟในงานมาดังสถานสันหลังคาเฮือนอ่อนอายสาทกอกสะเทือนขึ้นนี่เสียงเขาแท้ๆแล้วเนาะ เขาคงสีคันเขาคงสีย่อแข่งกองออยอแล้วแต่สีเหตุการโลอทอมอยากขึ้นภาพเบมาอาจใจ ใสุขให้สันนอนเอาบุญแอลซาเดือสามใบได้กุมสาววันละสลาได้เอินอายแน่เด้อยามเธอมีแหงคิดฮอดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ไอ้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล้ว เอินอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินเสือไอ้เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าบ่าวผู้หน้าหน้าตากะล้อบางครั้งเขาบังใจไอ้นอกมันแก่บางบางกูเงินเขาป่วยมันกะเลยกัน เงินไอ้บ่หน้าหน้าตาบ่หานบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าบ่าวผู้เขามาแต่ง เมื่อแรกนี่ละเขาสิเปิดฉากทำการแสดงละกินตับเจ้ากันซอแจ้งกินแล้วจังแม่นแสลงใจ แซ่บดีไม่แห้แซ่บแบบนี้อย่าลืมไอ้ใดใดกูสาววันน่ารำอะไรเอิดไอ้แน่เด้อยามเธอมีแหงคิดฮอดไอ้แน่เด้อ
นี่จะเป็นของใหม่เลยนะคะ อันนี้เป็นรุ่น 15 นิ้ว 15 นิ้วก็จะเป็นแบบนี้เลย จะติดป้ายโลโก้สวยๆ ดอกลำโพงเดี่ยวนะ อันนี้จะเป็นรูปร่างตัว 15 นิ้ว รุ่นที่ 1 นะคะเรามาดูฟังก์ชันด้านหลังกันว่าใช้อะไรได้บ้าง อันนี้ก็คือเป็นสวิตช์ปิดเปิดของ power อันนี้ก็จะเป็นตัวสวิตช์ปิดเปิดของไฟ
Line in.
อันนี้ถ้าเป็น 15 นิ้วสามารถเราจะใช้ไฟก็ได้ หรือเราไม่ใช้ไฟเราก็ปิดเราก็เปิดอย่างนี้ก็ได้นะคะไอตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้จะเป็นรูที่ชาร์จ ส่วนตัวนี้จะเป็นรูที่ชาร์จ ตัวนี้ก็สามารถใช้ไมค์สายหรือไมค์ลอยก็ได้เพิ่มอีก1ตัวนะคะ ตัวนี้นะ ส่วนฟังก์ชันของเขาอันนี้ก็จะเป็น USB SD card อันนี้ก็จะเป็นต่อตรง line in เนาะ อันนี้ line in ต่อตรงเข้าแบบไม่ต้องผ่านบลูทูธนะคะ ตัวนี้นะ อันนี้ก็เลือกโหมด
Bluetooth mode.
อันนี้บลูทูธ
Radio.
อันนี้ FM
Line in.
อันนี้ line in นะ อันนี้จะเป็นตัวโหมดนะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัวไอจุด stop แล้วก็เลื่อนเพลงไปมาแค่นี้ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ในฟังก์ชันของเขานะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอบอก ตัวนี้ ปุ่มตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่ม volume เพิ่มเสียงลดเสียงนะปุ่ม volume เพิ่มเสียงลดเสียง ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเบส อันนี้ปุ่มเสียงกลาง อันนี้ก็จะเป็น Echo ของไมค์ Echo ของไมค์แล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัว volume ของไมค์นะคะ ตัวนี้นะเขาคือฟังก์ชันของด้านหลังของเขานะคะ อาจจะเป็นประมาณนี้ สามารถบลูทูธได้ USB ได้ SD card ได้ แล้วแต่ลูกค้าถนัดนะ ในเซตนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว 15 นิ้วในเซตที่ของแถม ถ้าเป็นของแถมแล้วจะมีอันดับแรกก็คือจะเป็นตัวสาย ไอสายต่อตรงนะ line in ที่ต่อตรงเข้าแบบไม่ต้องผ่านบลูทูธ อันนี้จะมีแถมให้1สาย ถัดมาก็จะเป็น รีโมทเลือก แล้วก็ถ้าเป็น 15 นิ้วเราจะแถมไมค์ลอยให้ 2 อัน ไมค์ลอยคู่ 2 อันนะตัวนี้นะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นหัวที่ชาร์จแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็จะมีคู่มือให้ คู่มือเป็นคู่มือแบบนี้ให้เลย ตัวนี้เฮียต้อยจัดโปรอยู่ ตอนนี้จากราคา 3,500 นะ รุ่น 15 นิ้วจากราคา 3,500 บาท ตอนนี้ลดเหลือ 2,800 บาทเท่านั้น รีบได้ รีบมาจัดเลย ถ้าสมมตินะ ตัวนี้นะ
ขอบคุณจ้า มันโรมันโรมันเฉิมระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งใจเมื่อผู้สาวเฮาสิเขาเรียนหอ ลงไปในงานมันดังสถานสันหลังคาเฮือนผ่อนไอสาธุโอกสะเทือนขึ้นนี่เสร็จเขาแท้ๆละเนาะ เขาคงสีคันเขาคงสีย่อแค่กองอ่อยอแล้วแต่สีเหตุการโลอทอมออยากขึ้นผ้าเมบาใจ ให้สุขให้สันมันเอาบุญแอลซาเดือสามใบแดงขึ้นสวรรค์ละสลาให้เอินไอแน่เด้อยามเธอมีแหงคิดฮอดไอแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ไอคิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล้ว เอินไอแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินเสือไอเบาๆ น่ะเด้อยามเธอมีแหงเจ้าเบาผู้หน้าหน้าตากะล้อมาทางท้องใจน้องมาแก่บางบางที่เงินเขาป่วยมันการเล็กแหวง เงินไอ้บ่นาหน้าตาบ่หานบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มียังให้เราเอาใจคือกับเจ้าเบาผู้เขามาแต่ง เมื่อแรกนี่ละเขาสิเปิดฉากทำการแสดงละกินตับเจ้าจนซอใจกินแล้วจังแม่นแสลงใจ แซ่บมีแห้งแซ่บมีอย่าลืมไอ้ในได้ขึ้นสวรรค์นารำอะไรเอิญไอ้ในเด้อยามเธอมีแหงที่โดนไอ้ในเด้อ
ตัวนี้จะเปลี่ยนแปลงแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวปรับลูกเล่นด้านหน้า จะไม่มีด้านหลังนะ ลูกเล่นด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นดอก15 นิ้วนะคะ รุ่นที่ 2 จะเป็นโลโก้ อันนี้ก็จะมีไฟสวยๆให้ อันนี้ก็คือเดี๋ยวหนูจะเปิดไฟให้ดู อันนี้ไม่เปิดก่อนนะ
Bluetooth mode.
อันนี้ก็จะเปิดไฟปุ่มนี้นะ มาดูฟังก์ชันของเขาปุ่มนี้เราก็จะเปิดไฟ จะเปิดไฟปิดไฟก็ได้ ถ้าเป็นรุ่น 15 นิ้วนะ อันนี้หนูเปิดไฟอยู่ อันนี้ไม่ใช้ไฟ เราอาจจะปิดไฟแล้วแต่หนูชอบความสวยงามหนูเปิดไว้โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม volume อันนี้เขาจะเป็น volume ของไมค์นะ อันนี้สังเกตดูตรงภาษาอังกฤษนะไมค์นะ อันนี้เป็นปุ่ม volume ของไมค์อันนี้จะเป็นปุ่ม volume เพิ่มเสียงลดเสียงของเสียงของเรานะ อันนี้ก็จะเป็นตัว EQ เนาะ เราสามารถปรับได้ว่าจะเป็นเสียงเบส เสียงกลาง เสียงแหลม อันนี้เราสามารถปรับได้ก็คือตัวนี้จะไม่มีตัวหมุน อันนี้เราจะปรับด้วย EQ เอา แล้วแต่เรา แล้วแต่ความชอบของเราว่าเราจะปรับแบบไหนนะ ถัดมาอันนี้ก็จะเป็นปุ่ม อันนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ชาร์จนะ เป็นปุ่มที่ชาร์จ อันนี้ SD card อันนี้ก็จะเป็น USB อันนี้ก็จะต่อตรงเข้าเป็น AUX นะคะ อันนี้รุ่นนี้จะพิเศษหน่อย จะสามารถเสียบไมค์ได้ 2 อัน ก็คือจะเอาไมค์สายมาเสียบก็ได้ อันนี้ตัวนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปุ่มโหมดนะ ปุ่มหยุด stop ปุ่มเลื่อนเพลงกลับไปกลับมานะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มหน้าจอที่เราโชว์อยู่ ตอนนี้เราเป็นโหมดบลูทูธอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของเขา ก็คือหลักๆก็จะมีแค่นี้ แต่อันนี้แจ้งก่อนนะว่าตัวนี้จะเป็นตัวจะมี Echo ในตัว ตัวนี้จะเป็นตัวมี Echo ในตัวไม่สามารถปรับลด Echo ได้ ตัวนี้นะ ถ้าสมมุติถ้าลูกค้าจะไปใช้ร้องเพลง แอดมินแนะนำเป็นตัวนี้ แต่ถ้าลูกค้าจะใช้แบบพวกประกาศ พวกแบบสัมมนาอะไรประมาณนี้ แนะนำให้ใช้เป็นรุ่น 15 นิ้วรุ่นที่ 1 นะ รุ่นที่แอดมินนำเสนอไปก่อนหน้านี้ แต่อันนี้ถ้าสมมุติถ้าร้องเพลงแนะนำเป็นตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น Echo ในตัวไม่สามารถปรับลดได้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือจากราคาที่เฮียต้อยเขาโปรอยู่นะ ตอนนี้โปรอยู่จากราคา 3,500 ก็ลดเหลือ 2,800 บาท เหมือนกัน อันตัวนี้นะก็จะเป็นตัว 15 นิ้ว ส่วนถัดมาก็จะเป็นตัวของแถมของเขาตัวของแถมของเขาก็จะเป็นไมค์ลอยคู่เหมือนกันจะเป็นไมค์ลอยคู่เหมือนกันให้ไป แล้วก็จะมีรีโมทให้ไป1อัน แล้วก็สายต่อตรงเข้า AUX ต่อตรงเข้า1เส้นนะคะ แล้วก็ตัวสายชาร์จให้ แล้วก็ตัวมีคู่มือให้ไป1อันนะ ตอนนี้ถ้าตัวที่แอดมิน นำเสนอไปทั้ง3รุ่น เป็น8นิ้ว เป็น15นิ้วรุ่นที่1 15นิ้วรุ่นที่2ก็คือทางร้านรับประกัน1ปีรับประกันให้1ปีแล้วก็ถ้าสมมุติถ้าเสียภายใน7วันส่งกลับมาเปลี่ยนใหม่ได้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่า มีปัญหานอกเหนือจาก7วันก็ต้องฝากซ่อมนะอันนี้แจ้งไว้ก่อนให้ลูกค้าเข้าใจตรงกันนะคะส่วนตัวนี้ก็คือส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ยกเว้นพื้นที่ห่างไกลบวกเพิ่มนะแอดมินแจ้งไว้ก่อนนะคะ
ขอบคุณจ้า มันโรมันตรงมันจบระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งใจเมื่อผู้สาวเฮาสิเขาเรียกหอ เครื่องไฟในงานมันดังสถานสันหลังคาเฮือนผ่อนไอสาทกโอกสะเทือนขึ้นนี่เสร็จเขาแท้ๆแล้วเนาะ เขาคงสีคันเขาคงสีย่อแกงกองออยอแล้วแต่สีเหตุการโลอทอบอยากขึ้นภาพเลยบาดใจ ให้สุขให้สันวันเอาบุญแอลซาเดือสามใบได้ขึ้นเสาวันละสลาได้เอินอายแน่เด้อยามเธอมีแหงคิดฮอดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ไอ้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล้ว เอินอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินเสืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าเบาผิวหน้าหน้าตากะล้อบางครั้งก็หวังใจน้องมันแก่บางบางคือเงินเขาป่วยมันกาเลยกัน เงินอายบ่หน้าหน้าตาบ่หานบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าบ่าวผู้เขามาแต่ง เมื่อแรกนี่ละเขาสิเปิดฉากทำการแสดงละคิดตับเจ้าจนซอแจ้งขึ้นแล้วจังแม่นแสลงใจ แซ่บดีมีแห้งแซ่บแดงมีเฮยาลืมอายได้ขึ้นเสาวันหน้ารำอะไรเอิญอายแน่เด้อยามเธอมีแหง